การสู่ทันข่าวชาวใต้นะครับมาเลยข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรานะครับเริ่มข่าวแรกไปกันที่จังหวัดกระบี่จัดพิธีถวายภัตตาหารเพลพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สองนะครับที่วัดพระพระมหาธาตุวรมงคลครับ โดยด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระโปรดเกล้าพระราชทานให้ถวายภัตตาหารเพลพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงและกรรมการกำกับองค์สอบในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่สิบหกเข้าไปกับวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน ในส่วนภูมิภาคนะครับทางเม็ดเนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบสามสนามนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมานั้นนายภัสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้มอบหมายได้นายอนุวัฒน์โมดพริงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลแก่พระราชทานในพระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สองจำนวน หกสิบสี่ รูปโดยมีพระรัตน์สุทธิวิมลนะครับเจ้าคณะจังหวัดกระบี่เจ้าวัดวัดกระบี่น้อยพร้อมด้วยนางกมลรัตน์ทองจิตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกระบี่หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนเข้าร่วมพิธีถวายภัตตาหารเพลพระราชทานณวัดมหาธาตุวชิระมงคลตำบลนาเนื้ออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะท่านก็เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกล้วยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาจากนั้นรับศีลประธานทรงไฮซีนกล่าวคำถวายสังฆทานประธานถวายภัตตาหารแด่ประธานทรงและพระเถรานุเถราจำนวนสิบรูปมีการกรวดน้ำและกราบลาพระรัตนตรัยและพระสงฆ์เสร็จแล้วประธานถวายภัตตาหารเพลพระราชทานตัวแทนพระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบค่ะ
อืม